โอเค pickaxe พร้อม ดาบพร้อม ขวานพร้อม ที่ขุดดินพร้อม เสื้อเกราะ พร้อมนะครับ น่าจะพร้อมแหละ นะ โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ เราก็ จะมาเอาชีวิตรอดให้กับท่านผู้ชมที่ดูกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งแน็กก็ไม่ได้คลิปนานมากนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือมันมีหลายเทปดองไว้อยู่นะซึ่งถ้าคลิปนี้ลงไปหลายเทปก็น่าจะปล่อยไปแล้วแหละนะครับ <laughs> นะ คือเทปนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยแน็กกะว่าน่าจะมาตีรังโจรกัน ที่แน็กแบบไปเล่นในไลฟ์สดมาไปนู่นนี่นั่นมาไปเล่นนอกรอบมาซะเยอะเลย นะครับ มันมีรังโจรเนี่ยให้เราได้ตีกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะสุ่มกาชาหาธนูอยู่นะครับ คือเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดแบบ นะไม่มีอาวุธโจมตีระยะไกลเนี่ยนะก็จะไม่สามารถโจมตีพวกโจรได้นะครับ แล้วได้คิดดีแล้วเหรอที่ว่าจะไป โจมตีกับโจรในโหมด hard นะครับ <laughs> ก่อนหน้ามันเป็นโหมด normal มันเป็นโหมดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยได้แบบไปตีรังโจรเลยนะคุณ นั่นก็เลยอยากจะลองไปตีโหมด hard ดูเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราได้ขอสุ่มกาชาหาธนูสักตัว2ตัวก่อนดีกว่า หลายคนถามว่านะพี่แล้วพี่ได้ธนูดี พี่ได้หนังสือดีๆ พี่ได้ เบ็ดตกปลาดีๆ มาจากไหนครับ มาจากตรงนี้แหละครับ คือง่ายๆเลยนะเอาเบ็ดตกปลาไปต่อกับเบ็ดตกปลา มันต่อกันแล้วแบบ มันได้ของดีอ่ะ แล้วเราก็ของดีมาตกต่อ แล้วมันก็ได้ของดีตามมาอะไรเงี้ย จริงๆนะเริ่มจากเบ็ดตกปลาขั้นร้ายๆกากๆเนี่ยแหละคุณ มันไม่ได้มีอะไรเลย บางอันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ 2-3 เทปที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 คลิปเนี่ยก็อยากจะได้แบบว่าเป็น ในไอ้พวกแบบไปลงแร่หาธงหาถ้ำไปลงแร่หาถ้ำ ไปลงถ้ำหาแร่นะครับ นั่นต้องบอกงี้ดีกว่านะ อยากไป ลงถ้ำหาแร่ทีเนี้ยแต่ปรากฏว่ามันไม่มีถ้ำไหนที่แบบ ดูดีเลยครับนะ เขตพื้นที่ที่แน็กย้ายบ้านมาอยู่ใหม่นี่มันไม่ค่อยมีถ้ำแบบลึกๆเลย ไม่มีถ้ำเลยครับ จริงๆนี่ก็เลยบอกว่างั้นก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปหาทีหลังก็ได้เดี๋ยวเราไปปล้นรังโจรก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับทำไมแน็กถึงบอกว่าแน็กถึงไม่ได้ปล่อยคลิปยาวๆปล่อยคลิปถี่ๆนะครับ คือเป็นคุณผู้ชมนั่งเบื่อไหมทั้งคลิปมาวิ่งบนหาแต่ถ้ำอย่างเงี้ย ทั้งคลิปมานั่งขุดแต่แร่อะไรเงี้ยคุณผู้ชมเบื่อไหม เนี่ยยังรู้สึกว่าแน็กเบื่อนะครับ จริงๆแน็กก็เลยแบบปล่อยข้ามช็อตนั้นไปนะเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ไม่ต้องไปอัดตรงนั้นเยอะแล้วเราก็เอา episode ที่เราจะลงเนี่ยไปทำอะไรที่มันแบบสำคัญสำคัญเราไปทำอะไรที่มันแบบยังไม่ได้ทำดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าผู้ชมอยากจะดูก็บอกได้เดี๋ยวนั้นก็จะทำให้นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวน่าจะทำโต๊ะซื้อของกับ villager แล้วเดี๋ยวน่าจะไปย้ายไปซื้อของกับ villager ตรงหมู่บ้านก็ได้ซึ่งได้เจอหมู่บ้านแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำโต๊ะหนังสือไง sugar cane นี่ยังไม่ได้ทำเลย ฟาร์มข้าวนี่ไม่ทำเลย จริงมาที่นี่เหมือนมาเริ่มต้นใหม่หมดอะเอาจริงๆนะครับนี่ว่านะไม่รอดีกว่าครับนั่งอยู่เนี่ยเป็น 2-3 วันละ 2-3 วันที่แบบไม่ใช่ 2-3 วันแบบ 2-3 วันในเกมอะแล้วก็แบบ ประมาณสัก20กว่าชั่วโมงในชีวิตจริง <laughs> นะครับคือนั่นอยากจะบอกกันเลยว่าของที่เราสุ่มจากทะเลอ่ะมันได้ยากมากแล้วแบบ เนี่ยนั่นได้แค่เบ็ดตกปลาเดียวเบ็ดตกปลา curse อย่างเงี้ย curse เงี้ยเบ็ดตกปลา curse เงี้ยโอ้โห มันจะ curse ไปถึงไหนแล้วก็ได้ quick charge แค่เนี้ย ได้แค่นี้เลย <laughs> คือนั่นแบบว่าเราไม่รอดีกว่านะครับเราไม่ต้องมีธนู enchant ก็ได้เดี๋ยวเราจะไปตีลังโจรกันนะครับซึ่งได้บอกไปตอนต้นคลิปไปแหละแล้วก็ย้อนไปดูเทปเก่าของตัวเองสักแป๊บหนึ่ง นะครับคือธนูเนี่ย ลูกกระสุนเนี่ยมันมีแค่นิดเดียวนะครับแล้วไม่แน่ใจว่าได้เอาไปใส่ใน bundle เอาไปใส่ในนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่านะเพราะบางทีนะก็ จำไม่ได้นะครับนะว่ามันเป็นยังไงแล้วเสียงใครเดินแถวนี้เมื่อกี้ เสียงมัน creeper เดินมาเลยร้อนไปเองแล้วนะครับ เนี่ยนี่เลยว่างั้นเอาธนูธรรมดาเพียวๆไปเลยดีกว่านะครับคือแบบว่า มันไม่ต้องอะไรเยอะนะคุณเดี๋ยวเราก็ไปขายของให้กับชาวบ้าน ABC อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะ craft โต๊ะอันนี้ไปนะครับซึ่งมันคือโต๊ะไอ้โต๊ะอะไรนะ Fishing Table นะครับเดี๋ยวน่าจะ craft ไปสัก 2-3 โต๊ะก็แล้วกัน นะครับเอาไปโต๊ะเดียวก็พอนะครับคือน่าอยากได้ลูกธนูไม่ใช่อะไรหรอกนะ แต่ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านที่เราจะไปซื้อขายกับมันเนี่ยมันจะ ไปได้จริงไหมเพราะว่าคือบางทีแบบมันต้องเปลี่ยนไบโอมไงคุณเดี๋ยวน่าจะไปตอนนี้เลยดีกว่านะครับ คือไม่ต้องรอละมันเช้าเกินนะครับเดี๋ยวนะไม่ทันการซะก่อน คือแล้วนายไม่แน่ใจว่านายจะซื้อมาได้ลูกธนูได้กี่อันด้วยมันรอนานแล้วมันรอไม่ไหวเราจะต้องไปก่อนดีกว่านะ ไปซื้อกันแล้วกันนะครับใช้ไปก่อนนะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย เดี๋ยววันนี้น่าจะ โกเลมก็ใกล้จะตุยแล้วนะครับมาวางสักตัวแล้วกันเอาอีกละชาวบ้านสี่กันอีกแล้ว อะไรกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าขั้นแรกเนี่ยถ้าเราจะซื้อได้ด้วย เอาไปเลยขอเยอะๆนี่แหละมันต้องจังสี่บรมันต้องจังสี่บรไปกันเลยดีกว่านะครับเท่านี้คิดว่าก็น่าจะพอ ประมาณ100 ดอก <laughs> 100 ดอกไม่น่าถึงนะนึกว่าจริงๆ น่าจะสักประมาณ80 ดอกนะครับน่าจะพออยู่ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะเลยเตรียมแค่ลูกธนูไปแค่นี้แหละครับไม่ต้องเตรียมไปเยอะเลยไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะเลยเอกสารก็ไม่ต้องเตรียมไปนะ เราจะไปยึดรังโจรเนี่ยเราจะต้องเอาเอกสารไปทำไมถูกไหมเราแค่เอาอาวุธไปก็พอมันอยู่แถวนี้แหละครับรังโจรนะหาไม่เจอนี่ไง เจอแล้วนะพี่เดี๋ยวเจอเอาโพสนี่เดี๋ยวเราจะตั้งเตียงแถวนี้นะครับ เฮ้ยมีอัลเล่ด้วยอยู่ข้างในตรงนั้นน่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะปลุกแบบหน่วยสวาทนะมาดูกัน save ก่อนอันดับแรก save ก่อนปลุกแบบหน่วยสวาทมีซอมบี้ด้วย หน่วยสวาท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 เฮ้ย ยิงเป้า เฮ้ยใจเย็นหนุ่ม ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม อุ้ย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 ไงไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอาหัวหน้าก่อนเอาหัวหน้า สะกิดลัก พีกล็อกไม่โดน <laughs> พีกล็อกไม่โดน เอาซอมบี้ก็ได้ซอมบี้ เฮ้ยแต่ทำไมตรงนี้โจรมันเยอะจัง เดี๋ยวมันจะรุมกัน2 คนเกินไป มาคนเดียวก็พอ ตีรังโจรแตกนะครับมาละเห็นละ เอ้ยโดน ตั้งโล ใครมันจะไวกว่ากัน หน้าไม้กับธนูอ่ะ คิดดีหรือยัง จะดวลกับพี่คิดดีหรือยัง เอ้ย ใจเย็นหนุ่ม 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 จะดวลกับพี่คิดดีหรือยัง เต็มหัว เอ้ยเอ้ย โดนหน่อยนะครับของเนี่ย ได้ข่าวเป็นของโจรสินะ เฮ้ยถ้ารู้ลูกธนูเหลือนิดเดียว แต่ลูกธนูเราก็หมดไปเยอะอยู่นะครับอันนี้อาเล่เดี๋ยวค่อยช่วยแล้วกันอาเล่ไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงๆนะไม่รู้นะแกช่วยไปทำหอกอะไรอ่ะ ไม่รู้มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ สวัสดีครับพี่ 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 เอ้ยแกะ แกคิดจะเป็นสายไส้ให้กับโจรอย่างนั้นเหรอ คิดดีหรือยังอ่ะยิงไปยิงลั่นโดนแกะตายนะเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ เฮ้ย เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวต้องกลับไปชาร์จเลือดก่อน นี่ตึงเอาเรื่องอยู่นะครับนางโจรตัวนี้ นี่แหละมันจะสู้แล้วมันถึงจะเหมาะกับความมันนะคุณผู้ชมนะ เอา <laughs> นอนเฉย คือเมื่อกี้ยังไม่เท่าไหร่เลย มา นอนมาข้างบ้านโจรเนี่ยแหละ พอดีเราเป็นโจรอ่ะเราเป็นโจรปล้นโจรอีกทีหนึ่งเป็นโจรในโจรอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ อยู่ในนี้ปะ เราไม่ได้เคลียร์เราต้องเคลียร์ข้างนอกให้หมดก่อนนะ เคลียร์ข้างนอกเคลียร์ข้างนอกอันนี้กรงเปล่าเลยไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับพี่ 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 เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบครับพี่ เฮ้ยเอาไงดุม เฮ้ย ฝีมือไม่ธรรมดานี่หว่าฝีมือกระจอก <laughs> ฝีมือกระจอกนะเฮ้ยโดนโดนโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดเอ้าไม่โดน เอ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าวันนี้จะมาปล้นมาฮ่า เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้กีกี้ออกมาทำไมหนุ่ม อันเล่2 ตัวเลย ทำไมมาแคมป์นี้แล้วรู้สึกแบบ เกลือแปลกๆเลยไม่ว้าย สวัสดีพ่อหนุ่มเอ้ยสวัสดีหนุ่ม เราหาทางสู้กับดาบไม่ได้เลยเราต้อง ใจเย็นพี่ ใครมันจะไวก่อนกันใครมันจะไวก่อนกันฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ฮะ เราต้องเข้าทางไหนเนี่ยเราต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม ได้ยินเสียงโจรอยู่นะเมื่อกี้ น่าอยู่ข้างบนนี่แหละ กินอาหารก่อน เลือดจะได้ฟื้นๆ เฮ้ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ เฮ้ยติด บัก ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นครับพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ไม่สาแล้วครับไม่สาแล้วครับพี่ขอโทษขอโทษ อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวอ่ะ เอา ติดตัว เก็บได้ไหมเก็บได้โอเค ฮ่า โดนขังเลยฮ่า ยืนคอยใคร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  ยืนคอยใครพี่ยืนคอยใครพี่เอ๊ะพี่ยืนคอยใครอยู่ ยืนรอใคร รอประธานตัดริบบิ้นโอ้โห จ้างให้ประธานก็ไม่มาหรอกตัดริบบิ้นอ่ะ ผมนี่แหละประธาน ฉันคือประธานบริษัท ฉันคือประธานบริษัทที่โดนยิงหลายดอก นะครับหลายเม็ดอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ โจรเมื่อกี้ สวัสดีครับโจร ดาบพังไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่ ในข่าวเมื่อกี้ฉันเห็นโจร อยู่บนนี้ สวยไอ้ ตกใจตกใจตกใจตกตกใจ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  สะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้ง ชอบทำให้สะดุ้ง สวัสดีครับพี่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  <laughs> สวัสดีครับพี่เป็นไงล่ะฮะปล้นหน่อยสิ น้ำยาเลเวล เงาเงา1 ขวด นะได้อะไรก็ไม่รู้ในนี้แล้วก็ได้ Springtrap ไอ้ Springtrap อันนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะขายได้นะแล้วกับไอ้ไม้นี้ด้วยเก็บกล่องไว้แล้วกันไม่เอาไป กล่องเอาไปที่บ้านทำไมรกนะ แล้วก็ได้น้ำยา Bad Omen มาด้วยนะครับ คือกินแล้วเราก็ไปเข้าดงชาวบ้านแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรเลยโจร การเราเลือกอยู่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใสๆเปล่าฮะชนะใสๆเลย ไอโจรนี้ก็ <laughs> โดนขังเป็นไงล่ะเอาโดน2 ตัวเลยทีนี้3เลยด้วยแน่เป็นไงโดนขังไอ้พวกนี้โดนขังนะครับ มันเป็นกรงป่าไว้ใส่เกมมันน่าจะแบบสปอนผิดนะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้อันเล่2กรงตรงนี้นะไม่ช่วยแล้วกันนะครับคือช่วยไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอ่ะ โดนขังไว้อย่างนี้แหละไม่ช่วยนะ <sighs> ก็หนักเอาการใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าถามว่ามันก็ดีๆไหมมันก็ดีๆอ่ะ โจรนี้ก็เอาไว้ขังดูเล่นแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้ ไม่น่าจะมีอะไรละ โดนยิงตกลงมาจากที่สูงแล้วก็ตุย นะ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ตึงเท่าไหร่นะทางโจรตอนแรกนะคิดว่า มันจะเป็นแบบเป็นโหมด hard แล้วมันจะตึงอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ตึงอยู่นะครับ